คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ วิชาจีบสาวสมัยคุณปู่ มนเทพรำเพย เขียนชื่อบนใบกล้วยตานี สวัสดีครับท่านผู้ชม เคยมีคนถามถึงวิชานี้มา พอดีผู้เล่าไปเปิดเจอในตำรา จึงนำมาเล่าสู่กันฟัง บอกก่อนว่าวิธีของคนสมัยเก่า ก็ต้องแบบย้อนยุคนะครับ สมัยนี้อาจจะไม่สะดวกในบางกรณี คุณปู่เคยบอกว่าหากจะใช้ต้องเป็น ใบตองกล้วยตานีเท่านั้น ไปพลีมา ท่านเคยบอกว่าให้ไปพลีแล้วก็บอกวิธีพลีนั่นแหละ แต่ตอนนั้น ผู้เล่าเองก็จำไม่ได้ อีกทั้งผู้เล่าไม่ใช่คนที่จะ เป็นคนที่ดูดบุหรี่ วิชานี้เหมาะกับผู้ที่ คือถ้าเขาเอาไปปลุกเสกแล้ว เขาจะจุดบุหรี่ดูด ให้ควันไปหาคนที่เขาหมายตาอะไรประมาณนั้นนะ เมื่อได้ใบตองกล้วยตานีมาแล้ว คุณปู่บอกว่าให้เขียนชื่อคนนั้นนั่น คนที่เราหมายตานั่นแหละ ลงบนใบตองกล้วยตานีใบนั้น ก็คือใบตองกล้วยเนี่ยเราต้องตัดแต่งก่อนแล้วนะ เพราะว่าเราจะมา มวนเป็นบุหรี่ เพราะฉะนั้นขนาดของมันต้องพอเหมาะพอดี นะ ราวๆประมาณนั้นแหละนะ มวนเล็กมวนใหญ่มวนหนามวนบางมวนยาวมวนสั้นก็ว่ากันไป ตามแต่สะดวก จากนั้นก็ให้เขียนชื่อเราทับซ้ำก็หมายถึงว่า นำมาตัดแต่งให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนชื่อบุคคลที่เราหมายตานั้นลงบนใบตองกล้วยตานี เรียกจิตเรียกนามลงไป จากนั้นก็ เขียนชื่อเราทับลงไปอีกที และท่านบอกว่าให้เขียนยันสามมุมล้อมชื่อนั้นเอาไว้ด้วย ยันสามมุมนี่ พวกเราไม่แน่ใจว่าหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง มันก็มีหลายตำรับนะครับ ยันสามเฉยๆก็มี ยันลักษณะเป็นทรงสามเหลี่ยมก็มีนะครับ อันนี้พวกเราไม่แน่ใจนะ เนื่องจากว่า เรื่องราวมันนานมากแล้ว พวกเราก็เองก็จำไม่ได้นะครับ พอเขียนยัน สามมุม ครอบชื่อเอาไว้แล้ว ท่านว่าให้เสกด้วยคาถาบทนี้ ก่อนท่องก็อย่าลืมรำลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตั้งนะโมสามจบ มนต์รำเพย โอมรำเพยมหารำเพย พระพายเจ้าเอ๋ย รำเพยพัดไปต้องที่หัวใจ หฤทัยรำจวน พระพายพัดชวนพัดกวนใจมา นิ่งอยู่ไม่ได้ร้องไห้โหยหามาเร็วมารามาร่วมมารัก มาสู่อยู่สมมาชมมาทักมาแนบเนื้ออ่อนมานอนเนื้อตักมารักเร็วรา จิตติมิตตา สมาคะมะ อิมังจิตติ พันธนัง อธิฐามิ อิมังกายพันธนังอธิฐามิ อิมัง อังคพันธนัง อธิฐามิ ท่านว่าปลุกเสกแล้ว นำไปมวนบุหรี่ ดูดให้ควันโชยหาคนที่หมายตา ก็หามุมดีๆดูดไปแล้วก็ควันก็จะโชย ลอยตามลมไปว่างั้นนะ หากโดนคนอื่นด้วย จะกลายเป็นเมตตามหานิยม ก็เขาก็จะเมตตาเอ็นดูเราส่วนคนที่หมายตา โดนเข้าไปก็จะกลายเป็นเสน่ห์ท่านว่าแบบนั้นนะ ก็คือจะรักจะหลงจะเป็นเสน่ห์ต่อกันต่อคนทั้งสองแต่คนอื่นนั้นจะเป็นเสมือนเมตตามหานิยม เมตตาเอ็นดู แต่นั่นก็สมัยก่อนนะครับสมัยนี้จะมายืนดูดบุหรี่ปุ้ยปุ้ย ไม่ดูไม่แคร์สังคมอาจจะซวยเอาง่ายๆก็ได้ และคนรุ่นใหม่สมัยนี้มวนบุหรี่มวนยาสูบเนี่ย เป็นก็คงจะน้อยมากนะ ถ้าไม่ต่างจังหวัดไม่ชนบทจริงๆก็คงจะ มวนบุหรี่ไม่ค่อยเป็นกันนะอันนั้นก็ ว่ากันไปตามแต่ละมุมเนาะ เรื่องราวนี้คุณปู่เคยสอนเอาไว้เมื่อสมัยที่ ผู้เล่ายังวัยรุ่นก็นานมากจนจำรายละเอียดไม่ครบว่างั้นเถอะ จนได้มาเจอกับเนื้อมนต์ในตำราจึงนำมาเล่าสู่กันฟังประกอบกับเรื่องราวที่ ตัวเองเคยได้ยินมาก่อน อันนี้ หากคนสมัยนี้จะนำไปใช้เนี่ย จะเป่าปากเปล่าก็ได้นะบังเกิดให้เขาคิดถึงนะไม่ใช่ว่าเดินดุ่มๆไปเป่าใส่หน้าเขาอันนั้นก็จะเสียมารยาทไป คนจะฉลาดใช้เนี่ยเขาจะมีเทคนิค นะไม่ให้ใครเห็นไม่ให้เจ้าตัวรู้นะเฉพาะคนที่เป็นเสน่ห์เฉพาะคนที่เราหมายตานะ เวลาท่องก็เอ่ยชื่อเขาด้วยล่ะ มนต์เทพรำลึก โอมสิทธิพระฤาษีมุนี ทะจึงชุบมนตระนี้ให้แก่กู ทะจึงให้กูรำลึกถึง ก็มารำลึกถึงกู ทะจึงให้กูรำลึกถึงพระยมพระยมก็มารำลึกถึงกู ทะจึงให้กูมารำลึกถึงพระการพระการก็มารำลึกถึงกู ทะจึงให้กูรำลึกถึงพระจตุโลกบาลพระจตุโลกบาลก็มารำลึกถึงกู ทะจึงให้กูรำลึกถึงพระภูมิพระภูมิก็มารำลึกถึงกู ทะจึงให้กูรำลึกถึงพระพายพระพายก็มารำลึกถึงกู ทะจึงให้กูมารำลึกถึงพระนารายณ์ พระนารายณ์ก็มารำลึกถึงกู ทะจึงให้กูมารำลึกถึงพระเสื้อเมืองครูหมอปะยายประสิทธิสวาหะ โอมพระรำลึกมหารำลึก รำจิตรำจวนใจพระพายพัดไป มึงอยู่ไม่ได้ร้องไห้มาหากูอยู่วันละ7 หน เชื่อกันว่าท่องภาวนาคาถาบทนี้แล้วอีกฝ่ายจะอดรนทนไม่ได้กระวนกระวายขนขวายหาทางมาหาเราอย่างไม่เป็นสุข ท่านว่าแบบนั้นนะ ก็คือ ถ้าท่องมนต์นี้ขึ้นผลก็จะทำให้เขาอยากมาหาเรา มันอาจจะไม่ตึงตั้งในทันที แต่มันจะเป็นนกลไกที่ ชี้ชัดขึ้นเรื่อยๆนะท่านว่าแบบนั้นนะครับ เล่ากันว่า บทพระคาถาเนี่ย ได้จากฤาษี พระฤาษีนี่ชุบนางแก่นจันทร์ขึ้นมาด้วยความงดงามของนางเร้าใจจนพระฤาษียั้งใจไม่อยู่พระฤาษีจึงได้นางเป็นเมีย และปล่อยให้อยู่ลำพังกลางป่ากลางเขาจึงได้ให้คาถาบทนี้เอาไว้ เมื่อใดที่นางท่องภาวนาคาถาบทนี้ไม่ว่าพระฤาษีจะอยู่ทิศทางไหน แห่งหนตำบลใด พระฤาษีก็จะปรากฏกายกลับมาหานางในทันที เหมือนกับขนาดพระฤาษีต้องมนต์ก็ยังทนไม่ได้ให้รีบกลับมาทันทีอะไรประมาณนั้นนะ แล้วทีนี้ต่อมานางก็ได้รำลึกถึงพระอินทร์พระอินทร์ก็มาสมสู่อยู่ด้วยกันจนบังเกิดมีพาลีขึ้นมา และ นางก็ได้ภาวนาถึง พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ก็มาสมสู่จนบังเกิดมีสุครีพขึ้นมา เชื่อกันว่าหากบริกรรมคาถาบทนี้ตามกำลังวัน บุคคลที่เราพึงปรารถนาก็จะคิดถึงรำลึกถึงเราอยู่ไม่ขาดท่านว่าแบบนั้นนะครับกำลังวันนี่ก็คือ เราก็ต้องไปเช็คอีกทีนะ ตามกำลังวันนะจะขึ้นบนหน้าจอนั่นแหละครับไล่ดู วันไหนกี่จบวันไหนกำลังวันเท่าไหร่เราก็ท่องตามนั้นตามกำลังวันนั้นๆ พระมนต์มหารำจวน โอมเหวยเหวยพระพุยกูเอ๋ยพระพายกูเอ๋ย พระพุยพระพายพัดต้องรำจวนรำจวนรำจิตรำจวนปวนจิต รำจิตพิสดารพัดต้องรำจิตโอมเทพนิมิตมหานิมิตโอมเทพรำลึกมหารำลึกโอมเทพระรวยมหาระรวย ละรวยทั้งจิตระรวยทั้งใจเจ็ดทุ่งเล่นมาหาเจ็ดกระทงนาเล่นมาสู่ตัวกู โอมติดสารพัดติดโอมยันสารพัดยันติดตัวกูมาเอกังสะมะยังภควาอิติมังคนทั้งหลายทอดแล้วอย่าวาง ละมนบทนี้ท่านว่า ให้ใช้เสกภาวนาเป็นเทพรำลึกก็ได้ หากอยู่ใกล้ ให้ภาวนาแล้วเป่าลมออกไปให้โดนตัวเขา จะผูกใจให้บุคคลผู้นั้นรักเรา หลงเราท่านว่าแบบนั้น พระคาถาเทพรำพึง พุทธังณรำพึง โมคิดถึงพุทธอ่อนใจทาอยู่ไม่ได้ ยะร้องไห้ ธัมมังสังฆัง และรวยร้องไห้มาหากูณมิเห็นหน้าก็บ่นหา โมธัมโมสังโฆเห็นหน้าดีใจพุทธกอดไว้ทามิใคร่จะวางมือ ยะตามมา พุทโธธัมโมละรวยสังโฆอ่อนละไม มีจิตตังปิยังมะมะ ตัวกูคือคนทั้งหลาย ให้มารักกูเสมือนหนึ่งช้างรักงาเสมือนหนึ่งปลารักน้ำเสมือนราชสีห์รักถ้ำพระโคหา รักกูเสมอแม่รักลูกโอมชัยสิทธิสวาหะ พระคาถาบทนี้ท่านว่าให้เสกสีผึ้งก็ได้ เสกเครื่องหอมทาตัวเสกแป้งผัดหน้าก็ได้ เห็นหน้าเราไม่วายรำพึงนึกถึงแต่เราเลยใบหน้าของเราจะติดอกติดใจตรึงอยู่ในตัวตรึงอยู่ในจิตเขา บทพระคาถาแต่ละชื่อนั้นอาจจะ ชื่อคล้ายกันเรียกแตกต่างกันไป แต่เนื้อถ้อยคำมนนั้นอาจจะเหมือนเหมือนกันก็ได้หรือบางคาถาชื่อเหมือนกันแต่ท่องไม่เหมือนกันก็มีชื่อเหมือนกันท่องสั้นกว่ายาวกว่าก็มีอันนั้นก็รบกวนท่านผู้รู้ ช่วยพิจารณากันด้วยนะครับ ในหลายๆบทคาถานั้นก็มีอีกมากมายผู้เรานำมาฝากเท่านี้เพียงในคลิปนี้ โอกาสต่อไปจะหาคาถามาเล่าสู่กันฟัง ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน โชคดีมีชัยพรานามัยสมบูรณ์พูนสุข ความเจ็บอย่าให้ใกล้ความไข้อย่าให้มี โรคอย่าได้มีผีอย่าได้ผ่านมารอย่าได้เห็นเว้นอย่าได้เกาะเคราะห์อย่าได้ไกลพ้วยไพ่ให้ความขามวางเว้นดอกห่างหาย ขั้นมันเหินอย่างง่ายก็ให้ตกวางทางดีให้มีแต่คนค่อยอุ่มนำสู้ดอกอยู่ทรง ให้ฝ่าดงเด่นแก้วแคล้วคลาดดอกมิใช่ขั้นมันไปทางใดเพศภัยอย่าได้ขวางกัน ให้เจ้าสุขขีมันพันปีน้อขามล่วงทรัพย์สมบัติทั้งปวงให้ล่วงไหลมาถอดโฮมไว้แต่ผู้เดียว ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ